ไว้แทง แทงแม่กูแน่ ไอ้เด็กแม่ น่ากลัวจังเลยอ่ะครับโอ้โหอย่ามากูน่ากลัวเลย นี่มึงไม่กดนะเฮ้ยมามึงตาย ตายเลยมากู ไอ้กูเล่น carry นะมึงเล่น carry อะไรไอ้ดุกดิกมึงตลกแล้วมึงเห็นไหมนะตำแหน่งอะมึงมีตำแหน่งไว้ทำไม
อะไร
ฮะ
อะไรอ่ะ
เอาแล้วมึงแขมีตำแหน่งไว้ทำไมฮะ
แม่บ้านอยู่ไหนวะ
เอาบ้านอยู่ไหนแล้วมึงเสือกอะไรอะ
โอ้โหเหี้ย
มึงเป็นอะไรอะอะไรมึงอะมึงดูตำแหน่งดิมึงเห็นตำแหน่งเปล่าฮะกูกดมาสองเกมแล้วเนี่ยกูยังไม่เล่น
เหี้ยอะไร
carry เลยมึงเป็นอะไร มึงตำแหน่ง mage มึงเล่น mage ไปดิ มึงมีตำแหน่งเหรอ
เหี้ยอะไร
มึงเล่นเกมเป็นบาวีฮะมีตำแหน่งอ่ะมึงเห็นไหมมึงเอาตำแหน่งมาทำไมถ้างั้นอ่ะ
เล่นเกมอยู่
นายกมันยังมีตำแหน่งของมันเลยลุงเห็นไหม
คนเก่งเยี่ยม เก่งมาก
รู้เรื่อง
กูตบแม่ง
อะไรมึงจะตบใครมึงตบใครมึงอยู่ทีมเดียวกันมึงจะตบยังไงมึงพูด ฮะ มึงรีบมานะมึงเคลียร์คลิปกลางเสร็จเนี่ยมึงเดินขึ้นมาข้างบนได้รู้ป่ะ โอ้เสียงไปขี้เกินเลยวะ <coughs> อ่ะอีกหนึ่งทีแล้วกัน มาดิ หนึ่งทีไปอยากจะเล่น carry ขอโทษทีเสีย <laughs> อ๋อไม่มันจะดูดอย่างเดียวเลยวะไอ้เหี้ยมึงดูดเก่งอย่างเลยวะ ว้า เพี่ยมึงเดินลงไปดูดิไม่มันดาว เมื่อกี้มันยังมีประเด็นกับกูอยู่
ไอ้ภูทรภูทร
ว้ายเอ้าอมทำไมวะเนี่ยไอ้มึงเสียงดังอะไรวะ
กูไม่ช่วยพวกมึงหรอก มาสามคนก็
ฮะ
ไม่มีอะไรแล้ว
เสียงดังอะไรมึงเป็นอะไร
ภูทรอีสาน
มึงเป็นอะไร อะไรมึงพูดอะไรวะมึงอยู่ในโอ่งอ่ะ ปึ๊บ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 ไม่มึงเป็นอะไรวะฮะ มึงเป็นอะไร
สำเนียงอีสานน่ะไอ้ควายกูฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
อ๋อ ควายมึงก็ฆ่าดิมึงก็แทงดินะจะตายแล้วนะเอาดิ เอาดิเอาหากูล้านดิเอาดิ ตายแล้วเนี่ย
โอ้ยอีสานได้ตกลง
อะไรมึงจะตายแล้วอ่ะเพื่อนไม่มาไอ้นั่นนะกิกซี่มึงอ่ะ
ตกลงเรื่องอีสานออก
อะไร
นายภูทร
เออมึงบอกเพื่อนมึงดิขึ้นมาดิมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงติดโอ่งอ่ะ
ไอ้ภูทร
อะไรนะ
ภูทร
อะอะไรวะ เอ้ยตูเรนนะเฮ้ยเสียไอ้เหี้ยไม่มีอมแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยสามสี่ตัวตายแล้ว อ๋อโห
แจก
ต้องมึงต้องค่ายได้อะข้างล่างอะถ้ามึงจะเล่นล่างอะมึงค่ายได้นะอ่าอดแดกดิ
หมอ แจก
นะนะ
กูไม่ไปช่วยมึงอ่ะมึงไปช่วยกูเลย
อ๋อมึงไม่มาช่วยกูใช่ป่ะได้ได้งั้นกูไม่ไปช่วยมึงบ้างนะไม่ต้องมาขึ้นมานะ อ่าโอเคเราคุยกันแล้วนะ
ทำก็ ไอ้
แล้วแต่นะ
เหี้ย สัตว์หมู่เฮา
ปล่อยแตกแล้วป่ะปล่อยแตกแล้วมันไม่เล่นแล้วเว้ยไม่ไม่เล่นต้องเล่นปล่อยมัน
กูไม่เล่นอยู่แล้วกูไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
เออไม่เรื่องมึงออกไปดิมึงออกเกมดิมึงเข้ามาไหมออกไป ออกไป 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 เล่นออกไป
ไม่สนใจหรอกดาว
เข้ามาไหมนี่อ่ะไป
อะไร
ไม่เสียดายหรอกดาวเดียวใช่ป่ะ เล่นใหม่ได้อะไร ไอ้ไม่อยากรีบออกไปไม่กดยอมแพ้เลยเนี่ยอีกครึ่งอีกสามสิบวิเนี่ยกดเลย มึงไม่กดนะไม่เลยมามึงตาย ตายเลยมั้งกู ไม่ช่วยแล้วตรงกลางอ่ะปล่อยแม่งตายไว้ ไม่มาข้างบนนะเรื่องมึงกูไม่ไป
ตายพ่อมึงอ่ะโง่
ไอ้พ่อไงเฮียพอง
โง่ควาย
พองไงควาย
กูไม่ได้ มึง
โอ้ยควายเอ้ยไม่เล่นเรื่องมึงดิออกไปสัตว์เนี่ยอีกห้าวิมกูยอมแพ้เลยมึงกดเลยกูกดให้เนี่ยถ้ามึงไม่กดเดี๋ยวกูกดให้ กูกดให้เนี่ยกูกดให้เนี่ยกูกดให้เลยอ่ะกดดิ ไปไปกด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 ดิไม่กดแล้ว ไม่แน่นี่ว่า
ไอ้พวกใจกระจอกไอ้เหี้ยไอ้พวกกระจอก
ก็กระจอกเออใจกระจอก
ใจมันยอมแพ้ควายก็อ่อนอ่ะ
เพื่อนมึงแหละควายไม่ยอมขึ้นมาไอ้คิกซี่อ่ะตั้งแต่ต้นเกมแล้วมึงไปลงไปทำไมฮะ
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
แดกลาบแล้วมึงเป็นขี้เกลือแดกลาบหนักหัวพ่อมึงเหรอฮะเมื่อกี้มึงด่าพ่อกูเหรอเมื่อกี้ฮะมึงเป็นอะไร มึงเป็นกินลาบไม่ได้นะมึงเป็นอะไร พ่อมึงเป็นสุลต่านเหรอฮะ คุยกูดิฮะมึงเป็นอะไร ลูกอีสานเอาหนักหัวพ่อมึงเลยลูกอีสานหนักหัวพ่อมึงเลยฮะไม่เคยแดกลาบเลยเขาก็แดกกันหมดเลยไอ้ขี้เกียจสัตว์อ่ะมึงเป็นขี้เกลืออะไรเดี๋ยวมา
ไม่มาอมกูนะ
ควายมีปัญญาซื้อลาบอ่ะถุงเท่าไหร่ตอนเนี้ยสี่สิบห้าสิบบาทแล้ว
สิบบาทด้วย
<laughs>
ไป
ควายเลยมึงมึงอ่ะเป็นขี้เกลืออะไร
แดก แดกลาบตอนกูอ่ะเย็ด
ฮะ ถ้าเป็นอะไรแดกลาบไม่ได้ไรอ่ะมึงจะแดกอะไรก็ได้เรื่องของกูเหม็นพิมพ์อย่างนี้เหรอมึงยังพิมพ์ผิดเลยเหม็นอะไรมึงไอ้ควายปั่นจักรยานพ่อมึงอ่ะไป มึงพิมพ์ภาษาไทยให้มันถูกๆก่อนโอ้แหมจะเหยียดคนอื่น มึงได้เรียนบ้างเปล่าภาษาไทยอ่ะโอ้โหจะเหยียดคนอื่นยังพิมพ์ไม่ถูกเลยอ่ะโอ้โห โคตรโง่เลยโอ้ยไปเรียนใหม่ไป ไปไปเรียนปหนึ่งใหม่ไปภาษาไทยไอ้ควายภาษาไทยกดหนึ่งเปล่าไอ้ ฮะมึงยังไม่จะกดเลยยอมแพ้มึงกดดิไอ้ควายไม่เล่นอ่ะไม่เล่นมึงก็ออกไปเลยไอ้ควาย กูไม่ช่วยมึงอ่ะดิมึงช่วยมึงไม่ช่วยมึงมึงมาสามคนเรื่องมึงมาสองคนไงอะดิ มึงเล่นมึงเล่นได้มึงเล่นไป ตายอีกแล้วไหนควายสมหน้า ว้าย ตายแม่ ร้อนมึงอะดิร้อนกูร้อนอะไรกูอยู่ข้างบนกันสบายๆ ตีป้อมแตกด้วย ร้อนอะไรไอ้ภูทรกูร้อนตั้งหัวป้ามึงเหรอฮะไอ้เอ้ยมึงอยู่ไหนวะบ้านมึงอยู่ไหนวะบอกคนอื่นภูทรเนี่ยฮะ ภูทรมันนั่งหัวใครวะไปแดกหมาซะกูแดกทำไมหมากูเอาไว้เลี้ยงไอ้ควายเอาเฟซมาเลย เอาเฟซมาเลยเอาป้ากูให้ไปมึงมาเปล่ามึง search เลย Facebook อะมึง search เลย Nontakan ไอ้ search ดิสำเนียงแดกหมา โคตรเท่เลย น้องจะพิมพ์เหยียดคนอื่นน้องยังพิมพ์ไม่ถูกเลยเนี่ยฮะแล้วน้องจะเหยียดคนอื่นได้ยังไงล่ะไหนอะเฟซกูทำมึงเอาเฟซมึงมาเนี่ยก็จบเกมเดี๋ยวกู add ไปไปไปจบเกมกู add มึงมามา ไปจบเกมกู add มึงเลย เฟซปูตอนปูตอน ร้อนปูอะไรภูทรมันร้อนเลยช่วงนี้หน้าหนาวไอ้ควายมาดิควายมามึงก็มาดิสันมาดินี่คืออะไรฮะท้อแม่มีรักขาดความอบอุ่นไอแดกหมาด้วยโอ้แดกหมาด้วยเนี่ยกูไม่แดกหรอกหมาไอ้ควายมึงเป็นไรเนี่ยมึงนอนเลยมึงนอนอะไรกับหมาหมามันตูดมึงเหรอฮะนี่มึงโดนหมาตูดมาใช่ไหมมึงเลยมีเรื่องกับหมาแบบเนี้ยโดนหมาตูดมา มีตังซื้อโทสะเหรอโทสีอะไรอะไรพิมพ์ยังถูก โทอะไรโทสะภาษาอะไรเนี่ยเหลี่ยมมาพิมพ์ที่เกลืออะไรโดนรวบอะไรควายตายแล้วมั้งนะเอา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  เกือบตายอ่ะ โทสะอะไรมึงภาษาเด็กแว้นเหรอไอ้เหี้ยนี่มึงเด็กแว้นนี่หว่ามึงแว้นมา ใช่ป่ะเหลี่ยมมาเนี่ยขี้แว้นมึงอ่ะใช่ป่ะเด็กแว้นกูเลยพิมพ์ภาษาแบบนี้เนี่ยแง้นนะอ้าวไอ้เหี้ยนี่กูพูดแทงใจดำนี่ว่าแง้นมึงอ่ะนี่มึงพิมพ์คำว่าแง้นถูกด้วยแง้น ไอ้เหี้ยแง้นนี่ว่าเหลี่ยมมา แง้นโดนหมาปีตูดด้วยว้ายเงี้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 ยอู้ตายอีกแล้วกูไม่เล่นหรอกกูก็เคลียร์คลิปอยู่กูยอมแพ้แล้วเกมนี้ช่างแม่งเลยดาบเบอร์ไม่สนใจได้ควายอ้าตายอีกแล้ว ไอเด็กแง้นตายแล้วแง้นจี้ผมนี่ว่ากูไม่กดยอมแพ้แล้วเว้ยมึงตายเรื่อยแง้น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 เสียงอีสานนะอ้าวไอเด็กแว้นเสียงอีสานนิ้วเด็กแว้นนะเว้ยไม่รู้เหรอแดกหมาโอ้โหเกลือไอเด็กแว้นเด็กมีปมแม่มึงโดนปี้หมาไอ้ควายเด็กมีปมบอกคนอื่นแดกหมาอยู่นั่นไหนปัญญาอ่อนบัดเลียมะฮะมึงอะโดนหมาปี้ตูดไงมึงอะตอนเด็กๆอะกูรู้ใช่ป่ะมันน่าอายไอ้เหี้ยเพื่อนเปิดประตูไปในห้องน้ำแล้วมึงก็โดนหมาปี้ตูดแล้ว เพื่อนเปิดประตูไปเจอใช่ป่ะเจอมึงกำลังโดนหมาปี้ ไอ้เหี้ยคิดเป้าแล้วก็หา กูก็จ้อยมาโดนหมาปีตูดตาย เอ้ยเด็กแว้นโดนหมาปีตูดดิมีปมกับหมา อ่ะ รู้จักแล้วเด็กแว้นนะดิค่ะ เด็กแว้นไม่สตันวะไอ้ควายท่าส่องมีไว้ทำอะไรเนี่ยอู้ปัญญาอ่อนเว้ย โอ้โหกูยังชอบเลยอ่ะไว้แทงแม่ <laughs> แทงแม่กูแน่ ไอ้เด็กแว้น น่ากลัวจังเลยอ่ะครับโอ้โหอย่ามากูน่ากลัวเลยสู้ไม่ได้เริ่มเล่นพ่อเล่นแม่แล้วเลยฮะเริ่มไปแทงแม่กูแล้วเนี่ยมึงแทงกับกูพออย่าไปแทงแม่กูเลยแม่กูก็แก่แล้ว อย่าไปยุ่งกับแม่กูเลยเอาตาย โอ้โหตายอีกแล้วเนี่ยมา อะไรวะเนี่ย โอ้ไปมาตายอีกแล้วเหรอกูปวดหัวเลยเนี่ยลูกอีสานหนักกว่าพ่อมึงไงเราฮะ อ่าใช่ป่ะมันต้องหนักกว่าพ่อมึงแน่ๆเลยเนี่ยเหม็นลาบเนี่ยเด็กมึงโดนหมาปีตูดแน่ๆเลยไอ้เอ้ยมึงบ่นเรื่องหมาอยู่นั่นแหละใช่ป่ะฮะมึงโดนหมาปีตูดตอนเด็กๆมึงก็บอกกูมาสู้หมาไม่ได้ใช่ไหมตอนเด็กๆอ่ะมึงดิ้นไม่หลุดใช่ป่ะเคยแดกข้าวเจ้าเปล่าโอ้ยเด็กแว้นเหี้ยเคยแดกข้าวเจ้าเหรอข้าวเหนียวอร่อยนะตอนนี้ข้าวเหนียวแพงนะเหี้ยไม่รู้เรื่องเลยฮะบ้านไฟฟ้าเข้าถึง <laughs> ไอ้โคตรเด็กแว้นเลย ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเลยอ่ะโคตรเท่เลยเก่งจริงๆมากเลยไฟฟ้าเข้าไม่ถึงด้วยอ่ะแม่มึงยังจุดเทียนอยู่เลยมันเรื่องของแม่กูไอ้ควายแม่กูทำเซอร์ไพรส์วันเกิดหรือเปล่าฮะเซอร์ไพรส์วันเกิดไงแล้วมึงจ่าไงใช่ป่ะกูไม่เล่นแล้วเกมมันกูเดินไตเรื่องช่างแม่ไม่ทันสนใจแล้วสกอร์ตอนเนี้ยทำเสียงแง้นให้กูฟังกันดิทำเป็นป่ะเนี่ยดูกูทำให้ดูกันได้ ใช่ป่ะเดี๋ยวมาไง เอาเหี้ยอีกแล้วไอ้สัตว์ แพ้ไปควายแพ้ไปควายไม่ต้องเอาลองดาวเกมเนี้ย โอ้ เดี๋ยวจบแล้วเด็กแหวนควายโดนหมาพี่ตูดไอ้ควายไอ้ควายโดนหมาพี่ตูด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 ตายมันวายสัตว์แพ้ชนะจังแม่งไม่สนใจแล้วไอ้เอ้ยจังแม่งเออกูจะแจกสิบตัวเลยตอนแรก
Yes.
โดนหมาปีตูดมึงไงเลียมะ แบบแล้วบินใส่แม่ง <laughs> ไอ้
Yes.
ดูดินี่ขนาดกูแบบตั้งหน้าตั้งตาแบบบ่นกับมึงอย่างเดียวเลยนะดูคะแนนดิโอ้ไอ้ควายไอ้เด็กแหวนเงี้ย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 
คุย